สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาติดตั้งนะครับ มือโหนที่เสา A นะครับของ Isuzu Dragon นะครับ นี่ผมขอช่วยช่างบินนะครับ ช่างบินไม่ว่าง ผมบอกติดให้หน่อยนะครับ นี่วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราจะ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเจาะตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำขายึดด้านในกันนะครับ ช่างบินนะครับใช้ดีวอลทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไฟฟ้านะครับ ไขควงไฟฟ้าอะไรนะครับ ช่างบินใช้ดีวอลหมดเลยนะครับ ดีวอลเข้าได้นะครับดีวอลเข้าได้นะครับ เยอะมากนะครับ ช่างบินหมดกับ อุปกรณ์ไร้สายของดีวอลนะครับ นี่ mark ตำแหน่งมาแล้วนะครับ mark ตำแหน่งมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจาะ ถ้าเกิดเจาะโดนกระจกแตกทำไมครับช่างบิน เห็นไหมครับเห็นตำแหน่ง mark นะคราวนี้นะครับ เสา A เนี่ยเป็นของ รถนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแข็งมากนะครับ หนึ่งรูทะลุแล้วนะครับ รูที่สองนะครับ ทะลุทั้งสองรูแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเจาะรูนะครับได้กับน็อตนะครับ ที่เราจะยึดน็อตเข้าไปแล้วกับมือโหนนะครับ ก็เนี่ยครับทำการทำเกลียวนะครับทำเกลียวนะครับ ทำเกลียวด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวด้านบนนะครับ ทำเกลียวบนล่างเรียบร้อยนะครับ ประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมยึดน็อตใส่ได้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับพอเจาะน็อตเจาะรูทำรูเรียบร้อยนะครับก็ขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าข้างในมันมีเราทำเกลียวไว้แล้วนะครับ แข็งแรงครับไม่ต้องห่วงครับ TFR DRAGON ก็มีเสา มีมือโหนที่เสา A ได้นะครับเนี่ยครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ
Nek.
เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางนะครับการ ใส่มือโหนเสา A นะครับของ TFR หรือว่า Dragon นะครับ วิธีการทำก็เหมือนในคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณช่างบินนะครับที่ <laughs> สละเวลาทำให้ผมนะครับ เพราะว่าผมกลัวจะไม่แข็งแรงแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ